ยอดพระป่าหน้าเวทีวันนี้ เมื่อวานได้ 5,000 กว่า ยอดพระป่าหน้าเวทีวันนี้ ได้ 990 บาท อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ขอบพระคุณร้านค้าร้านขายทุกท่านพ่อค้าแม่ขายขอบคุณแฟนคลับ FC ศิลปินนักร้อง วงดนตรีไม่ใช่ใครลูกหลานของเราทั้งนั้นศิษย์หลวงปู่ตุ๋ยนะครับ 83 ชันษา 84 ชันษาที่จะถึงนี้ 83 อั้นแล้วนะจ๊ะไม่ ใต้ดินขายไม่ได้ 83 อั้นแล้ว
ยังไม่ทันได้แทงเลยอั้นแล้วเหรอ
อั้นแล้วครับ
โอ้โห
ลอตเตอรี่ก็หมดแล้วนะครับทั้งหมด
ไวจริงๆ
190 คู่หมดเกลี้ยง นะครับ คู่ละ 400 บาทหมดเกลี้ยง 83 อั้นแล้วเสียใจด้วยเพราะงวดนี้มี8 82 ไม่ได้อั้นเลยครับ อั้นหมดที่มี 8 อั้นหมดเลยนะครับ สนุกกันต่อ อีก 3 เพลง อีก 5 เพลงอีก 8 เพลงจากสำรวยมิวสิกบ้านเราดงจำปามิวสิกจัดไป แดนเซอร์พร้อมอีก 4 3 4 ผลงานเพลง มา
ช่วงสุดท้ายท้ายสุดกับเราครับ5ผลงานเพลงสุดท้ายครับ
วันนี้ลำถวายพ่อปู่เรียบร้อย ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาที่มาร่วมงาน จงโชคดีถูกหวยทุกคน
ไม่อยากเอาเมียมาเลยทางงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยว่าเพื่อนมันเยอะว่าเพื่อนมันเยอะว่ากลัวเมีย ที่จะไม่เอามา ก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบียต้องขอเบียเมียขอเบียเมียมาช่วยงาน ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทุนหัวเพราะทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้ขาดจะเมาให้ขาดก็เกรงใจ คุยกับแม่ไม้แล้วก็ไม่สนุกเมียตาลูกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบน่ารำคาญอยากเอาเมียมันเลยทางงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง พอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้เดินอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบนเย่งเย่งเมียบนเย่งเย่งบางวังนอนขอบคุณครับ
เสียเอ็มให้รางวัลแดนเซอร์
ลำผิดใช่ไหมเดี๋ยวเราสุดท้ายจัดให้นะ
ให้แต่นักร้อง
ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญเรื่องหัว คุยกับแม่ไพ่แล้วก็ไม่สนุกเมียตาลูเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบเฮ้นั่งเป็นใบน่ารำคาญ อยากเอาเมียมาเลยทางงานนี้ ไม่อยากพกเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง นอนกับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งอย่าบ่นยิงยิงอย่าบ่นยิงยิงว่าห่วงนอน เดี๋ยวไปมาสามชาติกับเราครับ ถ้าเกิดมาวาสนาน้อยจึงมีรักนางก็มาทิ้ง ร้องไห้ ยามเย็นเย็นฉันก็ไปเล่นกับควาย
ยามเย็นเย็นฉันก็เดินเล่นกับควาย
หาคนไม่ได้ปลอบใจตัวเอง มันคู่นอนแต่อาวรณ์ร้อนรน ไม่แห้ง แต่ผิวบางเอง ไปดูนะของกูอยากกิน
ใครเอ็นดูด้วยใครผมสู่ยังเก่ง
หัวใจมันดิ่งอยากเป็นคู่กัน
เป็นไง
เฮ้ย เอ็งรู้หรือเปล่าว่าข้าปวดร้าวหัวใจใครรอ รอพระองค์จากสาวเคียคอ
รอฝ่าห่มจากสาวเคลียร์คอ
เห็นใจแล้วแล้วก็แต่รอไปถึงไหน โอ้พยุงลูกทุ่งสักคนเราไม่เป็นเพื่อนกับโหนพยายามทุกใจ จงอารมณ์ตะบะทำบุญเอาไว้
จงเอ็นดูด้วยความอุ่นชูเอาไว้
เรียกว่าเห็นใจคนจะไรคู่นอน
ลำแก้บนกันไปแล้ว จะถูกหวยกันใหญ่โตพวกเราดีใจกันไว้ อีกวันเดียวก็หวยออกแล้วจ้า83อันแล้วนะจ้า
เฮ้ยเอ้ยเอ็งรู้หรือเปล่าว่าข้าปวดร้าวหัวใจใครเขารอพระองค์จากสาวเคียงคอ
รอป่าห้องจากสาวเคลียร์คอ
เห็นใจแล้วก็แต่รอไปถึงไหน โปรดพยุงลงลูกทุ่งสักคนเราไม่เป็นเพื่อนกับโหมายามทุกใจ จงเอ็นดูนะพระอุปตูเอาไว้
จงเอ็นดูด้วยความชูเอาไว้
เรียกว่าเห็นใจคนที่ไร้คู่นอน เฮ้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  เรียนจบแล้วก็ไปทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองการบ้านเรา ต้องจากที่นอนเนื้อตอนก่อน มาผ่าเสือดาวเข้าแต่แบกปูน พักผ่อนถึงตอนกลางวันร้องเพลงกันลั่นละบ้านกันเสียงปืนพอตกเย็นแล้วก็ลงกลางคืนเอาบ้านแบกปืนเอาไปไว้ส่งไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีละบ้านเลขที่74จากนั้น อำเภอบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่หากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน ปริญญาได้รับมาภูมิใจ จนนัก กลายเป็นเพียงไม้ดำงาน อดทนมานะเอาเป็นเวลาช้านานบอกเอาให้เขารู้กันอาชีพผมนั้นทุกวันร้องเพลง
อาชีพร้องเพลงเป็นอาชีพที่สนุกสนานครับผมขับกล่อมคนกลางคืนได้
เรียนจบ ไปทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองกาญบ้านเรา ลุกจากที่นอนหรือตอนก่อนเขาก็ฝ่าเสือดาวเข้าไปแบกปืน พักถึงตอนกลางวันร้องเพลงกันลั่นละบ้านกับเสียงปืนพอตกเย็นแล้วเขาลงกลางคืนกลับบ้านแบกปืนเอาไว้จุดไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจน มาบ้านเลขที่74จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่ถ้าหากว่าคนสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน ปริญญาได้รับมาภูมิใจทำจนร่างกายเป็นเพียงไม้ดำกา อดทนมานะทำเป็นเวลาช้านานบอกใครเขารู้กันในที่ผมนั้นทุกวันร้องแต่เพลง อย่าไปสายเปย์สายใจแล้วกันพี่น้องครับ กล่อมนาคนอน กล่อมท่านผู้ชมจะนอนนะ พี่ก็ถึงแล้วคนนี้นอนตักพี่ไม่ยอมหลับนอน โอ้บางอ่อนละพี่สุดอาวรณ์เพราะกลัวพักผ่อนไม่สบาย เราอย่าว่าคิดกังวลจะรักหน้ามันไม่มีเครื่องราง ได้แค่อุ่นกายสัญญาไม่ได้ไม่ทำลายเนื้อ โน นอนสักเถิดน้อง น้องย้อนอย่ากลัว พี่ไม่มีเล่ห์ยวนที่จะมาแข่งไป รวมประตูเข้าบ้านโอ้จอมขวัญให้พี่กล่อมทั้งใหญ่ อย่าโศกอะไรเขาเพียงขวัญใจเขาจะได้อา ว
โยกกันไว้ช่วงสุดท้ายพี่น้อง
พี่เจ้า สายให้ใจ มาเตือนด้วยให้กล่อมขวัญใจให้เจ้านอน สวดมนต์ให้พรและคุ้มครองวันอ่อนให้จนฮอดวัน ดี ลาละจ้าลาละจ้า พบกันใหม่ปีหน้านะจ๊ะ ก่อนจะลา ขอคำและสัญญาจากกันหน่อย
จะหน่อยจะหน่อยจะหน่อย
ว่าพบพอ
เป็นไง
แม่หา เวลาพบกัน
พบกัน
ว่าบอกรัก มีเวลาแสนสั้น
นี่ไม่ได้ร้อง
อยู่ไกลกันหลายวันแล้วมันกับเดียวเดียว
เป็นไง แม่หมดเวลาซะแล้ว แฟนคลับ MC เพื่อนพ้องน้องพี่สนุกสนานกันช่วงสุดท้าย
ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด
เป็นไงเป็นไง
แต่ดงจำปาของงดเสียงเพลงและเสียงดนตรี หมดเวลา จำละต้องลาน้องพี่ ให้โชคดี และมีงานหน้ามาพบกัน ขอเสียง FC น้องจำปาหน่อยนะ
ทั้งหมด
หมดแถวตั้ง
ทำความเคารพ แดนเซอร์ชิดกันหน่อย
ใช่ โย ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับขอบคุณครับ
งานเลี้ยงย่อมมีการเลิกรา2 วันที่ผ่านมา ทีมงานดนจำปามิวสิกผู้ใหญ่สำรวยอุ้ยหาและทีมงาน ทั้งคณะกรรมการลูกหลาน อีกทั้งพี่พรชัยร้านค้าที่นำมา เราจัดสรรเป็นสัดเป็นส่วนเป็นสถานที่มีความสุข เพราะอนุโมทนาบุญให้หลวงพ่อมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์และแข็งแรงต่อไป กราบขอบพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ตรงนี้เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีและพระแม่คงคาที่ไม่หลั่งไหลลงมาให้เสียงานเสียการนับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งพรุ่งนี้พักผ่อน1 วัน วันที่1เราจะเป็นเสียกันแล้วโชคดีทุกท่านปีหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ